สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคย และแน่นอนว่าเวลาที่ผมมาผมจะมีรถสวยๆ เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้พิจารณากัน วันนี้นะครับก่อนที่คุณจะไปกดติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดติดตามรถสวยๆ จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนะครับ รถนะครับ ตอนที่เขาเป็นมือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆครับ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขามาเป็นรถมือสองคุณผู้ชมครับ เหลือราคาไม่ถึง สี่แสนบาท แต่คันที่ผมจะนำเสนอนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นเยอะนะครับ แล้วก็เป็นรถใหม่อ่าไม่ใช่สิ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำแม่ แถมราคาถูกด้วยนะครับ ไม่ถึง สี่แสน บาท คุณผู้ชมอยากจะเจอเขาแล้วใช่ไหม วันนี้ครับผมขออนุญาตนำเสนอ Honda CR-V สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ คันนี้ครับ สวยมากครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะฮะเจ้าของเดิมดูแลดีครับ ภายนอกสีดำดูดีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ไฟตัดหมอกนะครับ และนี่คือสีเดิมคุณผู้ชม เป็นสีเดิมนะครับ ต้องบอกว่านี่คือรถไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เจ้าของเดิมนะครับ เนี่ยนะเขาดูแลดีมาก อ่ะ รอบๆคันครับคุณผู้ชมครับ ยางนะครับ ปี สองพันสิบเก้า สี่เส้นเป็นยางบริสโตนนะครับ ขนาดยางนะครับ สอง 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 ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดิสเบรกหน้าหลัง แม็กนะครับ จากโรงงานนะ ด้านข้างนะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างนะ มีไฟเลี้ยวให้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้ดูแลดีมาก รถออกห้างมือเดียวนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ กุญแจสำรองครบนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้คุณผู้ชม การันตีว่าคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักเลย นี่ฮะ กระจกเดิมโรงงานครับ Honda ทุกบานการันตีได้ครับคุณผู้ชมครับ มา มาดูกันสำหรับ Honda CR-V ครับเขาเริ่มรายการผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า จนถึงปัจจุบัน และคันนี้นะครับเป็นเจนที่ สาม ข้อแตกต่างของเจนหนึ่ง เจนสอง และเจนสาม ครับ มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับนะครับ CR-V จะเห็นว่าเจนที่หนึ่งกับเจนที่สอง เขาจะมียางอะไหล่ตรงนี้ใช่ไหมใหญ่ๆเลย แต่นะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมันพัฒนามาจากเจนหนึ่ง เจนสอง นะครับ คือจะเอายางอะไหล่เนี่ยเอาไว้ในห้องโดยสารนะครับ เพื่ออะไร หนึ่งจุดศูนย์ถ่วงมันจะดีขึ้นนะครับ เวลาขับนะครับมันจะทำให้รู้สึกคล่องตัวมากขึ้นนะครับอ่ะท้ายสวยๆนะดูรอบๆคันครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาพิจารณาไปเรื่อยๆ ซึ่ง CR-V เนี่ยนะครับ เขาทำเครื่องยนต์ออกมานะครับสองตัวมีทั้ง สองจุดศูนย์ และก็ สองจุดสี่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับมาดูกันว่าความสวยของเจ้าคันนี้นะครับสวยขนาดไหน พิจารณาจากภายนอกแล้วนะครับเข้ามา ตรงนี้ครับ ห้องเครื่องยนต์ครับสวยๆคุณผู้ชม รถคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเจ้าของเดิมดูแลดีดีครับ นี่ ฝากระโปรง เดิมโรงงาน นะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ ที่สำคัญครับน็อตไม่เคยขยับ น็อตเดิมโรงงานไม่เคยขยับครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะไม่เคยมีประแจมาแตะต้องเขาเลยแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนและไม่เคยถอดทำสีด้วยนะครับแก้มข้างเดิมๆคานเดิมห้องเครื่อง สวยมากไม่เคยดมแก๊สมาก่อนอ่ะมาดูตรงนี้คุณผู้ชม ถ้าสังเกตนะ คันนี้นะเจ้าของเดิมดูแลดีมาก คิว ซี จากโรงงานครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นี่คือรถปี สองพันสิบ นะ เห็นไหมฮะ คิว ซี จากโรงงานเขายังแบบแต้มสียังจุดเดิมเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่คือรถที่ดู เห็นไหมฮะ ดูแลดีไม่ดีเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับเจ้าของเดิมอ่ะบอกไว้ก่อนว่าเจ้าของเดิมทำอาชีพนะครับเขาเปิด ร้านขายทองอ่าผมบอกไว้แค่นี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะประวัติความเป็นมานะครับของเจ้าคันนี้นะครับ บ้านอยู่ใกล้ๆกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์แกขายทองอยู่นะครับแกดูแลดีมากนะภายนอกสวยห้องเครื่องสวยนะครับกับเครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับไปไปดูภายในกันนะครับว่าภายในเนี่ยนะครับเขา สวยขนาดไหน เอาเฮ้ย ฟ้าบ มาดูภายในครับคุณผู้ชมครับ เปิดประตูมาอ่ะถอดกุญแจออกก่อน นะครับ นี่ฮะประตูครับสวยมากเป็นวัสดุซอฟต์ทัชนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับถัดมานะครับเบาะ เบาะหนังสีครีมครับเบาะหนังแท้ด้วยนะครับสำหรับโซนของเบาะคนขับนะครับเข้าใจว่าเจ้าของเดิมไปหุ้มมาให้ใหม่ นะครับน่าจะเกิดจากการใช้งานแล้ว เบาะชำรุดก็เลยไปหุ้มมาให้ใหม่อันนี้แบบสวยมากคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือหุ้มใหม่เลยนะหนังหนาสวยมาก นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน นะครับ เกียร์ออโต้นะ แล้วนี่ไปใส่จอมาให้ด้วยนะครับเป็นจอระบบปฏิบัติการ Android นะครับอ่าภายในครับสวยมากนะครับสีครีมทีเนี้ยนะครับ ขออนุญาต <coughs> น้องขับมายังไม่ได้ทันได้ปรับเบาะ นะครับโอเค รถปี สองพันสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาต รถปี สองพันสิบ นะ คือเจ้าของเดิมเนี่ยสายจอดแน่ๆครับคุณผู้ชม เห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้คุณผู้ชม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ ณ วันที่ผมรีวิวครับคุณผู้ชม นี่คือรถสายจอดที่แท้ทรู นะ โอ้โห ใช้งานน้อยมาก อ่ะ จอเข้าไปติดมาให้ใหม่ นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ นี่ จอทัชสกรีนนะครับ มีกล้องหลังให้ด้วย นะครับ นี่เห็นไหม สบาย นะครับ สวยงามมาก แอร์นะครับ เป็นแบบปุ่มหมุนนะ อ่า หมุนได้นะครับ แอร์นะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ ปรับความแรงได้ นะครับนะ แล้วก็นี่ ปรับด้านหลังได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มี shift lock ให้ด้วย นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วภายในดูคุณผู้ชม ความสวยของภายใน นะครับ ริ้วรอยแทบไม่มี แล้วผมชอบตรงเนี้ย CR-V เนี่ยผมชอบตรงนี้มาก คือตรงนี้มันสามารถพับเก็บได้นะครับ ที่พักแขน นะครับ เวลาที่เราขับทางไกล นะครับ มันรู้สึกแบบเมื่อยแขนเหมือนเรานั่งเก้าอี้อ่ะนะครับ เนี่ย เหมือนเรานั่งเก้าอี้แล้วก็พักแขนวางแขนได้สะดวกสบาย นะครับ โอ้โห สุดยอดมาก อ่ะ ทีเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย อืม รถออกห้างมือเดียวครับ เห็นไหมฮะ ลำดับที่ เนี่ย ลำดับที่สองนะฮะ เห็นไหม รถออกห้างมือเดียว นะครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างดูแลนะครับ ดีมากๆนะครับ เช็คอะไรทุกอย่างครบหมดนะครับ แล้วก็เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ เรานะครับ ดูแลให้อย่างดี ระบบทุกอย่างนะครับ เช็คความเรียบร้อยทุกอย่างครบ ดูข้างหน้าแล้วนะครับ มาดูข้างหลังกันหน่อย นะ ความสวยของคันนี้ครับ จากรถราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะฮะ เนี่ย สวยมาก อยากจะให้ดู นะครับ รถใหม่คุณผู้ชม รถใหม่รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ แล้วดูเบาะด้านหลังครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ หนังนี่ฟูๆเลยฮะคุณผู้ชม หนังของ Honda นี่ฟูนุ่มมากนะฮะ แล้ว คือ ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างครับ ขออนุญาตขายาวๆเข้าไปนั่งตรงเนี้ย อือหือ อ่ะ เห็นไหมฮะ เล็กรูมเหลือเยอะมาก เหลือเป็นฝ่ามือ นะครับ ยังไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าสายบรรทุกนะครับ หรือว่าสายแคมปิ้งนะครับ อยากจะ พาครอบครัวไปท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมีสัมภาระเยอะๆ ไปดูด้านหลังคุณผู้ชม นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ สามารถใส่ของเยอะมาก แล้วที่สำคัญ คันนี้ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นโลก นี่ ด้านหลังครับปูพรมใยบวบไว้นะครับกว้างมากนะครับใส่ได้โอ้โห เยอะนะแล้วถ้าเกิดว่าพับเบาะแถวสองเข้าไปใส่มอไซค์ได้เป็นคันใส่ตู้เย็นได้เป็นหลังนะมาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยางอะไหล่มาพร้อมกับแม็ก นะครับแล้วไม่เคยแตะพื้นโลกด้วยนะ อันนี้คือยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นโลกนะคุณผู้ชมนะอุปกรณ์นะครับครบนะครับแม่ลงแม่แรงอะไรครบทุกอย่าง นะครับ สวยไหมสวยไหม รถใหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ แต่วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ นำเสนอให้คุณผู้ชมได้พิจารณาครับกับ SUV แท้ๆนะครับช่วงล่างดีๆ SUV แท้ๆคันนี้ ปี สองพันสิบ รถใหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับมาปีนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอให้คุณผู้ชมได้พิจารณาครับกับ Honda สองจุดศูนย์ Honda CR-V สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสวยเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับภายในสวยมากนะครับและที่สำคัญไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำและได้รับบริการดีๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับโทรเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามาสอบถามหรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้สำหรับใครที่ชอบ SUV แท้ๆผมว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่น่าพลาดครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสนใจโทรเข้ามาได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรถสวยจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ